สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะ ทางกวีบุ๊กมี big surprise มาให้แฟนๆนักอ่านนิยายกำลังภายในทุกท่านค่ะ โดยเฉพาะนิยายกำลังภายในเรื่องนี้นะคะ เป็นนิยายกำลังภายในฝีมือคนไทยค่ะ นั่นก็คือเรื่องอสูรมังกรฟ้าเล่งซานนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะก็ขอทุกท่านเชิญพบกับนักเขียนนิยายดังอย่างคุณ Free J ค่ะตบมือค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณฟรีเจ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรบเดี๋ยวหลิวรบกวนคุณฟรีเจแนะนำตัวเองอีกสักครั้งได้ไหมคะ
อ่าครับ ชื่อนายพงษ์ดนัยครับคองสติเอ่อเป็นเจ้าของนามปากกาฟรีเจครับ จากเรื่องอสูรมังกรฟ้าเล่งซานครับผม
โอเค สวัสดีนะคะ คุณฟรีเจงั้นเดี๋ยวหลิวจะขอเรียกคุณฟรีเจมาก็คุณเจเนาะ
ครับ ได้ครับ
ได้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณฟรีเจช่วงนี้เอ่อโควิดเนาะ ได้แบบว่ามีกิจกรรมอะไรออกไปสังสรรค์หรือว่าอยู่ที่บ้านบ้างคะ
<laughs> อยู่บ้านอย่างเดียวนะครับ อยู่ยังสบายสบายดีอย่างระหวาดระแวงนิดหน่อย
<laughs> อ๋อสบายอย่างหวาดระแวงนิดนึง
<laughs> ครับ
<laughs> แต่ก็ยังดีใช่ไหมคะ
มีข้อดี มีข้อดีก็ตรงที่ออกไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็เลยนั่งปั่นงานเนี่ยเช้าตลดเย็น
อ๋อโอ้ยอย่างนี้นักอ่านก็ตาวาวแล้วนะคะ <laughs> โอเคได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอเข้าเรื่องเลยเนาะสำหรับนิยายเรื่องอสูรมังกรไฟเล้งซาน เดี๋ยวหลิวจะขอให้คุณฟรีเจเล่าเรื่องย่อๆให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เผื่อว่าแบบมีใครผ่านมาแล้วสนใจว่าเฮ้ยมันมีนิยายกำลังภายในที่แบบเนื้อดีอย่างนี้อยู่บนโลกด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นเรื่องของเด็กหนุ่มคนหนึ่งแล้วกันที่แบบว่าเขาเคยเป็นคนเก่งอยู่ในตระกูลใหญ่ตระกูลดังแต่สุดท้ายแล้วก็ด้วยเหตุการณ์บางอย่างเขาก็เลยถูกส่งส่งตัวให้หนีออกมาคือเขาไม่ได้ย้อนเวลากลับไปแต่เขาข้ามมาในอนาคต
อืม อืม อืม
ในอีกพันห้าร้อยปีข้างหน้า
ค่ะ
ครับแล้วก็เลยเขาก็เลยต้องเริ่มต้นใหม่จากจากการที่เป็นคนที่ไม่มีพลังอะไรเลย แล้วก็ตามหาคำตอบว่าเพราะอะไรตระกูลเขาถึงต้องถูกทำร้ายต้องถูก้
ค่ะ โอ
สังหารฆ่าหมดตระกูลอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนที่เขาข้ามไปเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างนี้เหรอคะ
แล้วก็ คือตอนที่ไปตอนนั้นคือตระกูลกำลังมีวิกฤต
อื
แล้วคราวนี้ปู่ของเขาก็เลยเลือกที่จะส่งเขาให้รอดมาแค่คนเดียว
ม อ๋อ
ใช่ใช้สมบัติของตระกูลทำให้เขาหนีรอดออกมาได้
โอ้สุดยอด เรียกว่าเป็นทายาทคนสุดท้ายเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อืม โอเคค่ะ นั้นเดี๋ยวอันนี้คือไม่แน่ใจว่าอสูรมังกรฟ้าเล้งซานนะคะคุณฟรีเจเริ่มเขียนตั้งแต่ปีไหนเหรอคะ
จริงๆเริ่มเขียนจากการเป็นงานอดิเรกมาก่อนนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีห้าเก้าได้ละ
อ๋อ ปีห้าเก้างั้นตอนนี้โอ
ประมาณห้าปีที่แล้วเอ่อประมาณห้าปีที่แล้ว
้ งั้นก็ ค่ะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าตอนนั้นยังเขียนเป็นงานอดิเรกไงเขียนเขียนหยุดหยุดคือยังไม่มียังไม่มีการทำอย่างจริงจังแล้วก็เพิ่งมาเริ่มเขียนจริงจังเอาตอนประมาณปีหกหนึ่งประมาณสามปีที่แล้วครับ
อืม อื ม
เอ่อแล้วก็ใช้เวลาจากนั้นอีกประมาณสองปีเขียนจบจนจบ
อ๋อ เรียกได้ว่าเบ็ดเสร็จเสร็จสรรพก็ประมาณประมาณเจ็ดปีเลยไหมคะ
ใช่ ก็ห้าปีครับประมาณห้าปีใช่
ถึงไหมคะ ประมาณห้าปีโอ้ ยาวนานเหมือนกันนะคะเนี่ย
<laughs> ครับ
<laughs> โอเคค่ะ แล้วไม่แน่ใจว่าความเป็นมาที่เมื่อกี้คุณฟรีเจเล่าอะค่ะว่าตอนแรกมันได้ไอเดียมาจากไหนเหรอคะ อยู่ๆแบบว่าทำไมถึงผุดเรื่องนี้ออกมาได้คะ
อืมจริงๆแล้วมันน่าจะคล้ายๆกับนักเขียนหลายๆคนนะที่เขาแบบเขาเป็นนักอ่านมาก่อนผมก็เป็นนักอ่านมาก่อน
อืม ค่ะ
คือพอเราอ่านแล้วเราก็รู้สึกขัดใจในในหลายๆเหตุการณ์ในหลายๆแบบด้วยความเป็นผู้อ่านอะเรารู้สึกว่าเออทำไมมันไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็คือเราอยากเราอยาก
<laughs> อ่านึกออกค่ะนึกออก เออนึกออกค่ะนึกออก
control อะเราอยากควบคุมตัวละครแล้วก็เนื้อเรื่องให้เป็นของตัวเองขึ้นมาก็เลยลองตัดสินใจมาเขียนแล้วมันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งของตัวเองเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะช่วงแรกยากไหมคะตอนเริ่มมาเนี่ย
ยากครับยากเพราะว่าเราไม่มีทั้งทั้ง skill ทั้งสำนวนทั้งอะไรในลักษณะที่แบบทำยังไงถึงมันถึงจะเขียนออกมาได้สวยหรูเหมือนที่เขาเขียนกันอ่ะ
อืม เรียกว่าต้องฝึกกันมาเรื่อยๆเลยเนาะ
เออเราไม่มี ใช่คือตรงนี้มันต้องแบบเหมือนเราก็ต้องอ่านให้เยอะเพื่อที่จะแบบว่าต้องครูพักรักจำไปเรื่อยเปื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะเข้าใจเข้าใจ
แล้วก็ค่อยมาเรียบเรียงเพื่อสร้างเหมือนเอกลักษณ์ของตัวเราเองขึ้นมา
อืม
ใช่แบบเออเราจะต้องเขียนแบบไหนที่เป็นแบบที่จะเป็นบอกว่าเนี่ยคือผลงานจากนามปากกาของเรานะ
อืมเข้าใจค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ประสบความสำเร็จมากเลยนะคะเนี่ย
อืมใช่ ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะแล้วอย่างเงี้ยนะคะเรียกได้ว่ากว่าเล้งซานจะมาเป็นเล้งซานเนี่ยอืมเป็นตัวละครที่เอ่อหลายคนให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความนิยมมากเลยคิดว่าอะไรที่เป็นเสน่ห์ของเล้งซานคะที่ทำให้ทุกคนติดตามมาจนถึงทุกวันนี้ได้
อืมเสน่ห์ของเล้งซานเหรอส่วนตัวแล้วผมว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องของความกระล่อนของตัวละครละมั้งครับ <laughs> คือ
ใช่ค่ะ คือเรียกว่าเอาตัวรอดอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่เป็นคือความกระล่อนแต่ว่าก็มีความจริงจังในเรื่องที่เกี่ยวกับครอบครัวเป็นพิเศษอืมเหมือนเป็นคนเทาๆมีดีมีเลวอืม
อื ม อืม ไม่ได้ไม่ได้แบบ
มีฉลาด
ไม่ได้แบบว่าเป็นโอเวอร์ขนาดนั้นคือสามารถจับต้องได้
ใช่มีฉลาด ใช่มีฉลาดบ้างมีโง่บ้างคือส่วนตัวเรารู้สึกว่าถ้าเปิดว่าเป็นตัวละครแบบเนี้ยมันจะมีความมีเสน่ห์แล้วก็น่าสนใจมากกว่าตัวละครที่
อืม
มันดีเกินไปหรือว่าเลวเกินเยียวยาอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืมจริงค่ะจริงบางทีมันเห็นด้วยบางทีแบบว่าถ้าแบบเขาเก่งเกินไปก็รู้สึกว่ามันมันเป็นแค่ตัวละครในนิยายมันไม่ใช่ตัวจริงงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับเป็น ใช่ ใช่มันรู้สึกว่ามันถ้าเกิดว่ามันโอเวอร์เกินไปมันก็เหมือนจะแบบว่าในเรื่องของความพยายามมันก็จะไม่สะท้อนออกมาให้เห็นจากตัวละครนั้นนะ
อืมเรียกได้ว่าวางแผนมาแยบยลเหมือนกันนะคะเนี่ย <laughs> แล้วอย่างนั้นสำหรับเอ่อคุณเจแล้วคุณเล้งซานอ่าตัวละครเล้งซานเนี่ยนะคะเป็นคนยังไงสำหรับคุณเจคะ
ก็หมายถึง
เป็นแบบว่าเอ่อแบบว่าเป็นคนที่นิสัยกะล่อนอย่างที่คุณเจว่าใช่ไหมคะหรือว่าเป็นคนที่เอ่อเรียกได้ว่ารู้ค่อยๆเรียนรู้เติบโตไปเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใน อ่าครับ ใช่เพราะว่าคือเป็นตัวละครที่เขามีนิสัยค่อนข้างชัดเจนมาตั้งแต่แรก
อืม
อ่าแต่ว่าด้วยความชัดเจนของเขาเนี่ยมันก็จะต้องถูกขัดเกลาไปเรื่อยด้วยประสบการณ์จากเหตุการณ์ที่เจอมา
อืม
คือเหมือนคนที่ไม่เคยสูญเสียแต่พอวันหนึ่งเขาต้องสูญเสียมันก็เลยจะต้องมีการเปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยนตัวเองจากในอีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง
อืมก็ต้องโตขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันเหมือนเป็นการเติบโตของตัวละครนั่นแหละ
อืม
อืม
เรียกได้ว่าเหมือนเราเคยดูเด็กน้อยคนหนึ่งที่เขาค่อยๆแบบเรียนรู้แล้วก็โตขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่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 ขนาดขนาดเราเป็นคนเขียนเองเรายังเหมือนเฝ้ามองการเติบโตของเขาด้วยตัวเองเหมือนกัน
อืม
ใช่
โอ้ท่าทางมันจะแบบว่านักอ่านที่อ่านมาตั้งแต่ต้นจะต้องผูกพันกับตัวละครเล้งซานมากเหมือนกันนะคะเนี่ย
<laughs>
<laughs> แต่ว่าในที่สุดเราก็ส่งลูกเรียนจบมหาลัยแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณนั้น
โอเคค่ะงั้นไม่แน่ใจว่านอกจากตัวละครเล็กซานอะค่ะเอ่อคุณเจรู้สึกแบบว่าประทับใจหรือว่าเอ็นดูตัวละครตัวไหนนอกจากเล็งซานบ้างไหมคะ
เอ่อมีตัวละครที่เป็นเหมือนพี่ชายร่วมสาบานอย่างตัวของเว่ยถูอะครับ
อืม
เขาเป็นคนที่นิสัยตรงกันข้ามเลยเขาเป็นเหมือนเป็นคนโง่ที่ซื่อบื้อแต่ก็ซื่อตรง
อ๋อ ค่ะ อ้าว อ๋อ
แต่ก็มีความซื่อตรงคือมีความชัดเจนของตัวเอง
ค่ะ
อืมแล้วก็เป็นคนที่รักน้องมากคือแบบว่า
อื ม
รักมากกว่าตัวเองประมาณนี้
อ๋อก็คือยอมให้น้องหมดทุกอย่างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่คือเป็นตัวละครที่ออกมาออกแบบมาให้มันตรงข้ามกับเล้งซานในทุกด้านเลยแต่ว่าก็มีความเคมีที่ก็เข้ากันได้อยู่ประหลาด
อ๋อ อืมแล้วก็คอยช่วยเหลือกันบ้างอย่างประหลาดอย่างงงๆก็แบบเอาตัวรอดกันไปเฉยเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ <laughs> เออดีจังเอออย่างนี้มันก็ทำให้นักอ่านนี่แบบรู้สึกว่าอยากมีพี่ชายหรือว่าพี่สาวขึ้นมาก็ได้เนอะค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ อืมก็มีความเป็นไปได้เพราะเราส่วนตัวเราก็รู้สึกว่าเออถ้าเป็นคนแบบนี้เป็นพี่ชายก็ดีสินะอะไรประมาณนั้น
ค่ะ คงจะดีเนาะเออโอเคค่ะแล้วอย่างเงี้ยมีฉากที่รู้สึกว่าแบบ เขียนมาเป็นหลายร้อยฉากเลยมีฉากไหนบ้างไหมคะที่รู้สึกว่าเป็นฉากที่แบบพีคสุดๆประทับใจสุดๆแบบว่าเฮ้ยเขียนเสร็จแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราฉลาดขนาดนี้เนี่ยมีบ้างไหมคะ
ก็คือมันก็ไม่ถึงขนาดว่าเรารู้สึกว่าฉลาดหรอกแต่เรารู้สึกว่าเราประทับใจกับฉากนี้คือเหมือนประมาณว่าเป็นฉากที่อย่างที่บอกว่าเล้งซานอ่ะ
เออเหรอ ค่ะ
คือเขาข้ามเวลามามาพันห้าร้อยปีด้วยความที่แบบว่าตระกูลของเขาเนี่ย
อืม
ตายหมดเลยโดยที่ปู่ของเขาช่วยเขามาเป็นเป็นคนสุดท้ายแต่ทั้งนี้นะสุดท้ายแล้วเขากลับรู้ว่าปู่เขายังไม่ตาย
ค่ะ อืม อา
อ่ามันเป็นความมันเป็นความทวิตที่แบบว่า เออมันทำให้ตัวละครเนี่ยประมาณว่าเห็นแสงในความมืดอะทำให้เขาสู้ต่อไปอะไรประมาณนี้
ค่ะ โอ้ อย่างน้อยตัวละครก็คือเหมือนแบบอย่างน้อยยังมีครอบครัวเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอ้ยดีจังอย่างน้อยแบบว่าเรายังมีความหวังในการมีชีวิตอยู่ต่อไปใช่ไหมคะอุ้ยอย่างนี้แบบโตแบบนักอ่านอ่านแล้วไม่น้ำตาแตกเลยเหรอคะอุ้ยคุณปู่
อืม ใช่ ใช่ <laughs> ใช่ผมก็จะเจอคอมเมนต์ประมาณนั้นแหละ
โอ้ยดีนะคะดีแต่คือบางทีอะแบบเราเราผูกพันกับตัวละครไหนไปมากแล้วเรารู้สึกว่าเออเขาตายแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วตอนสุดท้ายเราพบว่าอ้าวเขายังไม่ตายเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นอะไรที่แบบประทับใจแล้วก็จำได้ว่าอย่างน้อยอะคนคนนี้เขาก็ยังยังอยู่กับเรานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ อืม ใช่ คือด้วยเวลาที่ผ่านไปอะไรเงี้ยคือด้วยอายุขัยจริงๆมันไม่น่าจะถึงแต่เขาก็สามารถ
ค่ะ อยู่ได้
ผลักดันตัวเองเพื่อรอวันที่จะเจอหลานตัวเองอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นความรู้สึกที่เราเออเราชอบตัวละครตัวนี้นะ
อุ้ย ค่ะ อืมเออแสดงว่านอกจากคุณพี่ชายแล้วก็ยังมีคุณปู่ที่เป็นลูกรักคนโปรดอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่โอ้แต่ว่าหายไปพันตอนแล้วมาโผล่ตอนเป็นพัน
โอเค
คือหายไปทั้งเรื่องเลยมาโผล่ฉากภาคสุดท้ายอย่างเดียวอะไรประมาณนี้
นักอ่านก็ <laughs> นักอ่านก็จะคิดแบบเอ๊ะใครนะคุ้นๆแต่เอ๊ะใครนะอย่างนี้นะ
เออ ไม่แต่มันมีการกล่าวถึงเขามาตลอดทั้งเรื่องอยู่แล้ว
อ๋อ มีคนเดาถูกไหมคะว่าแบบยังไม่ตายหรอกนาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมก็กึ่มกึ่มละมั้งครับน่าจะมีบ้างเพราะว่ามันจะเริ่มมีเค้าโครงมาตั้งแต่ช่วงกลางๆเรื่อง
อื ม อ่า เรียกว่าเรียกได้ว่านักอ่านกับคนเขียนนี่ก็คือต่อสู้ฟาดฟันไหวพริบกันตลอดเวลาเลยเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเคค่ะแล้วไม่แน่ใจว่ามีความลับเรื่องไหนที่เกี่ยวกับตัวละครหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะข้อมูลในนิยายที่คุณพีเจไม่เคยเฉลยกับนักอ่านไหมคะแบบแอบกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บไว้อะไรเงี้ย
อืมคงจะเป็นเรื่องนิสัยของเล้งซานละมั้งครับ
ทำไมคะเขามี
เพราะเล้งซานเนี่ยจะมีนิสัยหนึ่งที่แบบว่าเขาเป็นคนที่กลัวผีขึ้นสมองเลย
อ๋อ
คือแบบว่า
แต่เขาไปสู้กับสัตว์ประหลาดเงี้ยนะคะ
คือเก่งนะ คือคือเก่งใช่แต่ว่ากลัวผีเพราะว่าเหมือนประมาณว่ามีปมในใจเหมือนประมาณว่า
เออ เออเออ ค่ะ
ในวันที่ เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เขาจำไม่ได้หรอกเพราะมันเป็นเรื่องตั้งแต่วัยเด็กที่เหมือนแม่เขาอะ
ค่ะ
ตายเพราะว่า
อืม
ตายแล้วกลายเป็นผีมาปกป้องเขา
อ๋อ
ตอนเพื่อให้เขารอด ชีวิตแต่ว่าคือเขาก็ไม่รู้จักแม่เขาเลยแต่ว่าเหมือนประมาณว่าเป็นความรู้สึกที่
อ๋อ
มันจำในใจว่าเออ
มีอยู่
เขา ใช่มีอยู่แล้วเขาก็รู้สึกกลัวความรู้สึกนั้นความรู้สึกที่เขาแบบไม่แน่ใจไม่มั่นใจ
อ้าว
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะเป็น
อืม
จุดหนึ่งที่แบบว่ารู้สึกว่าอืม
อาจจะทำให้เล้งซานดูเป็นแบบมีมิติมากขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าคะ
มัน ก็ใช่ด้วยแหละใช่เพราะว่ามันรู้สึกว่าเออมันก็จะต้องมีเรื่องที่มันต้องกลัวบ้างอะนะ
<laughs> ค่ะ เออเออจริงคนเรามันจะไม่กลัวอะไรมันก็ไม่ได้เนาะ
คือเป็นจุดอ่อนเลยอะ
เอองั้นถ้าอย่างนี้แบบว่าให้เล้งซานเข้าไปแบบสมมติมีภารกิจลับให้เข้าไปในบ้านผีสิงอย่างนี้เขาเขาจะเข้าไปไหมคะ
ประมาณนั้น โอ้เจอเจอเหมือนกันสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เหมือนประมาณว่าคว้าหม้อสะกดวิญญาณมาเลยอะไรประมาณเนี้ย
เจออยู่กันเหรอคะ <laughs> เรียกนี่จริงๆนี่จริงๆแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกมา collab กับไอ้นี่หมอผีไหมคะกับเรื่องใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ประมาณนั้น
โอเคได้ค่ะถ้าอย่างนี้เรียกได้ว่าเป็นความลับที่นักอ่านอาจจะเดาได้อยู่เนาะแต่ว่าเราก็ยังไม่เคยเขียนให้ชัดๆอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ใช่คือคือจริงๆมันก็มีบอกในเรื่องครับแต่ว่ามันก็ไม่ถึงขนาดเป็นความลับอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วในในเรื่องที่เป็นความลับอะก็แทบจะคายออกมาทั้งหมดแล้วเพื่อให้
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อก็เฉลยหมดแล้วเนาะ
ใช่เพื่อให้แบบว่า มันเป็นส่วนคือมันจะเป็นแบบถ้าสมมติในส่วนของความลับจริงๆมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องของ
ค่ะ
เรื่องถัดไปมากกว่า
อ่า
อ่าที่เราต้องการให้ทิ้งท้ายเพื่อให้นักอ่านรู้สึกอยากติดตามว่าต่อไปจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคได้ค่ะเรียกว่าเป็นเกร็ดนิยายเล็กๆดีกว่าเนาะเกร็ดตัวละคร
ใช่ ใช่เหมือนทิ้งทิ้งใช่เหมือนทิ้งปมไว้เพื่อที่จะให้รู้สึก
ค่ะ
นี่มากกว่าแต่มันก็จะมีความจบในเรื่องของมันอยู่แล้ว
ได้ค่ะ อืมนี่ก็คุยมาตั้งนานแล้วถ้าอย่างนั้นคุณฟีเจคิดว่าความสนุกของเรื่องอสูรมังกรฟ้าเล้งซานที่ทำให้ทุกๆคนนะคะติดงอมแงมกันมาตลอดห้าปีคิดว่ามันอะไรคือเสน่ห์ของเรื่องนี้คะ
น่าจะเป็นของเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่เราพยายามทำให้มันเชื่อมโยงทั้งหมด
อืม
คือเหมือนประมาณว่าปมในแต่ละด้านก็คือให้มันพอเวลาที่มันขมวดกันมันก็จะแบบว่ามันมันจะเป็นความพลิกที่
ค่ะ
ทำให้คนอ่านตกเก้าอี้ได้ประมาณเนี้ย
โอ้ เออแต่จริงๆเมื่อกี้ก็ตกตกใจอยู่เหมือนกันนะคะที่คุณปู่อยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมาเนี่ยคนก็น่าจะมีคนตกเก้าอี้เยอะอยู่
เออ ใช่อารมณ์ประมาณนั้นใช่
<laughs> ก็เลยคิดว่าแบบอ๋อเพราะเห็นว่าเหมือนคุณเฟเจจะค่อยๆทิ้งปมไปในในหลายๆเรื่องใช่ไหมคะทำให้คนแบบคอยๆติดตามอยู่แสดงว่ามีคนบ่นไหมคะเนี่ยว่าตัดจบอย่างนี้ได้ยังไงอย่างนี้มีเคยมีไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ ไม่เพราะว่าตอนจบเราคือเคลียร์ทุกอย่างทุกปมเลยคือเราไม่มีปมที่ค้างมีแต่มีแต่ทิ้งไว้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงมากกว่า
อ่า อืม อันแน
อืม่ในปมในอดีตเราไม่ได้ทิ้งไว้
อ๋อโอเคค่ะได้ข่าวว่าเหมือนจะมีเขียนเรื่องใหม่อันนี้ใช่ใช่ที่คุณฟีเจกำลังบอกหรือเปล่าคะว่าแบบมันจะไปสู่อีกเรื่องหนึ่งใช่อันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแน่ช่วยแนะนำอีกเรื่องใหม่ของคุณฟีเจหน่อยได้ไหมคะเผื่อแบบว่าใครสนใจ
เรื่อง เรื่องอสูรข้ามฟ้าครับตอนนี้ก็กำลังเขียนอยู่
ค่ะ โอ้
ใช่
เผยแพร่ไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ
เขียนได้ โอ้เขียนมาได้ปีนึงแล้วครับเพราะว่าเรื่องซานจบเนี่ยปีที่แล้ว
อ่า อ่า
เรื่องนี้เขียนมาได้ปีแล้วได้ประมาณแปดร้อยกว่าตอนแล้ว
โอ้ยขอโทษที่ตกข่าว
<laughs> แปดร้อยกว่าตอนแล้ว
บ้านบ้าน บ้านเน็ตเข้าไม่ถึง <laughs> โอเคค่ะแล้วแล้วเรื่องนี้คิดว่าแบบมันมันเป็นจักรวาลเดียวกันกับเล้งซานหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ใช่เป็นจักรวาลเดียวกันแต่ว่าด้วยไทม์ไลน์ที่ต่างกันเป็นหมื่นปีมันก็เลยจะมีความเกี่ยวเนื่องที่บางอย่างเล็กๆน้อยๆให้คนหายคิดถึงแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าคือมันเป็นนิยายคนละเรื่องกันเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ควรจะทำให้มันเชื่อมโยงกันมากเกินไป
อืม
ก็จะแค่แบบมีตัวละครบางตัวที่ให้หายคิดถึงออกมาเท่านั้นเอง
อืมเรียกว่าเป็นกลิ่นอายเล็กๆน้อยๆมาหน่อย
อืม ใช่ ใช่ครับ
อืมถ้าอย่างนี้คนที่ยังไม่เคยอ่านเล้งซานก็สามารถมาอ่านได้รวมถึงคนที่ค่ะ
อืม ใช่เพราะว่าเราตั้งใจแบบนั้นเราตั้งใจให้คนที่ไม่ไม่ต้องไม่เคยอ่านเรื่องซานก็สามารถเข้าใจกับเรื่องใหม่ได้
อ๋อ ค่ะ อ๋อดีจังดีจัง
เราต้องการแบบนั้นอืมแต่แค่มีสำหรับคนที่เคยอ่านเรื่องซานมาก่อนก็จะได้รู้สึกถึงกลิ่นอายเก่าๆในในยุคนั้นเข้ามาประมาณนั้น
ค่ะ อืม อืมเข้าใจค่ะมันผูกพันเนอะเราอยู่กันมาตั้งนานแล้วอ่ะเขาก็คิดถึงแหละถึงจะรู้ว่าแบบเออมันจบไปด้วยดีทุกคนมีความสุขแต่ก็อย่างน้อยก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่นะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ อืมใช่ครับ
โอเคค่ะพูดมาขนาดนี้แล้ว spoil เรื่องใหม่หน่อยไหมคะแบบว่าเล่าไหมคะว่าแบบเรื่องใหม่นี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คือเรื่องใหม่เนี่ยคือจะเป็นแบบเอ่อตัวละครเนี่ยก็คือจะตรงข้ามกับเล้งซานอีกเหมือนกันคือจะมีความกระล่อนเหมือนกัน
อ๋อตรงข้าม ค่ะ
กระร่อนเหมือนกันแต่ตัวละครเนี้ยจะมีจะตรงข้ามตรงที่แบบว่าเล้งซานเนี่ยกลัวผี
อ่า
แต่คนเนี้ยเป็นหมอผี
อ่าเอ
<laughs> คือเราเขียนให้เขาเป็นหมอผีเลยเออ้คือใช่เหมือนเรียนรู้วิชาเกี่ยวกับผี
ค่ะโอ เออ
ใช้วิชาเกี่ยวกับซากศพอะไรอย่างเงี้ย้
โอ ก็คือแบบปราบผีใช้ศพมาต่อสู้อย่างเงี้ยเหรอคะ
คือตรงกันข้าม อารมณ์ประมาณนั้นเลยใช่
โอ้โห แล้วแล้วงี้เล็กสารจะกล้าโผล่มาภาคนี้เหรอคะ
เออ
หรือว่าจริงๆแล้วหรือว่าจริงๆแล้วอ่าแบบอาจจะมีแบบว่าเขาเรียกในอนาคตมันจะมีแบบ collab ไหมคะว่าเล้งซานอาจจะมาช่วยปราบผี
ไม่ไม่ไม่เพราะในเรื่องคือเล้งซานคือตายไปแล้ว
อ๋อโอเคได้ค่ะได้
ในเป็นยุคที่หมดยุคของเล้งซานไปแล้ว
อืมก็คือมีผู้กล้าคนใหม่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมก็เลยเป็น ใช่ประมาณนั้นครับ
อืม <laughs> แต่ว่าหมอผีเลยเหรอคะ
<laughs>
โอเคโอเคได้ค่ะแล้วถ้าอย่างเงี้ยค่ะเอ่อ อ่าเราขอกลับมานอกเหนือจากเรื่องของนิยายบ้างนะคะคือเห็นคุณขอคุณพีเจบอกว่าเริ่มเขียนมาตั้งแต่แบบว่าเอ่อเป็นงานอดิเรกตอนแรกตั้งแต่ห้าหกปีที่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะแสดงว่าก่อนก่อนหน้านั้นน่ะคุณพีเจก็คือเป็นนักอ่านตัวยงอีกคนนึงเลยใช่ไหมคะ
ครับ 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 คือก็ใช่นะแต่ว่าคือเราอ่านนิยายได้ ไม่นานมากผมได้อ่านนิยายประมาณเจ็ดแปดปีที่แล้วช่วงที่นิยายแปลกำลัง
อืม ค่ะ
เริ่มมีอิทธิพลเข้ามา
อ่า
มากขึ้นช่วงประมาณสัก ประมาณหกเจ็ดปีที่แล้วแล้วก็
อ่านึกออกค่ะนึกออก
ใช่ครับเพราะพอเราอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเราเรารู้สึกเราชอบเออเราชอบการเขียนรายตอนลักษณะเนี้ย
อืม ค่ะ
คือมันไม่มันมันจะแตกต่างจากนิยายเล่มที่มันจะมีความยาว
อืมเข้าใจเข้าใจ
เอ่อแต่รอนคือเราต้องเขียนให้มันมีความน่าสนใจในทุกตอนแล้วมันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเราก็เลย
อ่า
เราก็เลยเริ่มมาเขียนเอาตอนที่หลังจากอ่านได้แค่ไม่นานปีสองปีเราก็เริ่มมาเขียนแล้วคราวนี้เราก็อ่านแล้วก็เขียนควบคู่กันไปเพื่อ
ค่ะ อ๋อ อืม
อืม
อย่างนี้นี่เองงั้นงั้นอย่างนี้ตอนนี้อ่าไม่ถามตอนนี้แล้วกัน <laughs> ตอนก่อนหน้านั้นนะคะที่อ่านปีสองปีมีนิยายเรื่องไหนที่แบบว่าเป็นนิยายที่ทำให้คุณฟีเจรู้สึกประทับใจแล้วก็แบบเหมือนเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะมาเขียนเล้งซานไหมคะ
เรื่องอสูรพลิกฟ้าครับจากนิยายแปล
โอ้โห ไม่คุ้นเลยค่ะนิยายใครนะ
ใช่เพราะว่าผมอ่านจากอสูรพลิกฟ้ามาก่อนแล้วก็ทำให้ได้เหมือน
<laughs> ค่ะ
เออรู้สึกว่ามันสนุกอะเราก็เลยอยากเขียนนิยายในลักษณะนี้เพราะว่าเขาโครงเนื้อเรื่องอะก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่าเออเราอ่านมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะมาดัดแปลงให้มัน
อืม ค่ะ
มีความแตกต่างให้มัน
อ่าให้มันมีความเป็นเรา
ทำยังไงให้ได้สนุกเขาเออใช่
อ๋อนึกออกค่ะนึกออกคือเข้าใจแหละว่าแต่ประเทศจีนเนี่ยเขามีนิยายสนุกสนุกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะแต่ว่าคนไทยเราอ่ะก็เก่งเราก็แบบเราก็มีศักยภาพเราก็ต้องแบบว่าเขียนออกมาให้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 เขาเรียกว่าอะไรนะดีเหมือนเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม เยอะใช่ อืม ใช่คือเหมือนประมาณว่าเราเราก็ศึกษาจากงานเขาแหละเพราะว่าเพราะว่า
ค่ะ
งานของคนไทยก็จะเป็นอีกประมาณหนึ่งแล้วก็งานของอีกความรู้สึกหนึ่งใช่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเราชอบงานทางนี้มากกว่าเราก็จะต้องเริ่มศึกษาจาก
อีกความรู้สึกอีก feeling ค่ะ อืม
คนจากงานเขียนของทางฝั่งเขามากกว่า
อืม อืมแสดงว่าปกติอ่านนิยายแนวกำลังภายในอยู่แล้วงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
อืมแล้วก็
อ่านเทพเซียนกำลังภายในพวกเนี้ย
อ่านี่ถ้าพูดชื่อมาอีกนี่
อืม
list ยาวกับวีบุ๊กเลย <laughs> เราไม่ได้เราไม่ได้เตรียมนะคะเราไม่ได้เตรียมกับคุณปีเจนะไม่ได้พูดนะว่าให้บอกอสูรพลิกฟ้าเอ้ยบ้า
ใช่ใช่ ใช่ไม่ไม่ไม่เพราะว่าผมได้ได้จากนี่เรื่องนี้แหละ
เออโอเคค่ะงั้นแสดงว่านักอ่านคนไหนที่ชื่นชอบอสูรพลิกฟ้าก็สามารถไปอ่านอสูรเล้งซานได้รวมถึงถ้าใครที่ชอบอสูรมังกรฟ้าเล้งซานก็มาอ่านอสูรพลิกฟ้าได้แน่เราเราเรียกว่าแบบเอ้ยเราทำธุรกิจร่วมกันเอ้ย โอเคได้ค่ะแล้วอย่างนี้ได้ข่าวว่าอสูรมังกรฟ้าเล่งซานกำลังจะแปลเป็นภาษาต่างประเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืมครับ
โอเคค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่ามันกำลังจะแบบเผยแพร่สู่ worldwide เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ก็อันดับแรกก็คือต้องดีใจแหละครับเพราะว่าเราเออเรารู้สึกว่าเราชอบนิยายแปลแล้วเราก็รู้สึกว่าเออสักวันหนึ่งในวันหนึ่งที่แบบว่างานเรามีโอกาสได้อยู่ในจุดเดียวกับนิยายเรื่องที่เราชอบ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออก็รู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้อยากจะเอางานเราไปเทียบกับเขาแต่ว่ารู้สึกว่าเออเราสามารถตามรอยของ
อ่า
เป้าหมายของเราได้
นึกออกค่ะนึกออกก็คือแบบว่าอย่างน้อยแบบมันยังไปอีกขั้นแล้วนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่เราใช่ใช่ครับแล้วเราก็จะมีกำลังใจในการที่จะเขียนงานมากขึ้นในการทำทุกอย่างให้มัน
อุ้ย ให้มันแบบดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ดียิ่งขึ้นไปใช่
อุ้ยงี้แสดงว่าตอนแรกที่ได้ทราบข่าวนี่ไม่แน่ใจว่าทำอะไรอยู่คะแบบว่ากินหมูกระทะอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ หมูมีกระทะลอยบ้างไหมคะแบบวู้
คือก็ไม่ฮะตอนนั้นก็เอาจริงๆก็เดี๋ยวนี้คือช่วงเวลาทั้งวันอ่ะจะอยู่กับงานเขียนตลอด
อ่า
คือก็นั่งเขียนนิยายอยู่นี่แหละแล้วคราวนี้ก็บอกเออเราก็รู้สึกแบบ
อ่า ค่ะ
ตื่นก็ตื่นเต้นนะก็ตื่นเต้นใช่พอรู้ก็ตื่นเต้น
ตกใจไหมคะอืม ดีใจมากดีใจมาก
แล้วก็รู้ว่าเฮ้ย
ค่ะ
งานเราจะดีพอจะทำได้หรือเปล่านะอะไรอย่างนี้เออเป็นความรู้สึกนั้นมากกว่า
โอ้ย นี่นี่ก็เลยแบบว่าค่ะ อืมทางเรานี่ก็คือแบบว่าพยายามเฟ้นหานิยายที่แบบว่ามีคุณภาพน้ำงามอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็แบบเออจะติดต่อคุณพีเจได้หรอเขาแบบว่าเป็นนิยายระดับแบบอืมขนาดนั้นเลยนะอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายติดต่อได้แล้วคือแบบดีใจมากๆที่อย่างน้อยเราก็แบบได้ร่วมมือกันที่จะแบบส่งนิยายภาษาไทยให้ทุกคนรู้ว่าเออนิยายของคนไทยมันก็ไม่ได้แพ้ชาติใดในโลกอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเราเป็นตัวแทนประเทศไทยเลยนะ <laughs> โอเคค่ะ แล้วอย่างนี้เอ่อฟังมานานและอยากอยากจะคุณพีเจมีอะไรที่อยากจะแบบว่าบอกนักอ่านหรือว่าคนที่กำลังเริ่มเขียนนิยายหรือว่าคนที่เขามีความฝันแต่ว่ายังไม่กล้าที่จะลองไหมคะ
คือ จริงๆต้องบอกก่อนว่า อาชีพนักเขียนนิยายเนี่ยเป็นอาชีพที่ทำงานหนักนะ
อืมจริงค่ะ
เออทำงานหนักมากเลยคืออันดับแรกเราต้องเข้าใจ เราต้องเข้าใจจุดนี้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยแล้วก็มันเป็นงานหนักแล้วเป็นงานที่เราต้องเรียนรู้ตลอดเวลาด้วย
ค่ะ อืม
เพราะว่าการการอ่านและการเขียนควบคู่กันไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมันจำเป็นไม่งั้นเราก็จะไม่มีข้อมูลที่เราจะเขียน
อืม
มากพอ
นึกออกค่ะนึกออก
อืม ใช่ครับแล้วก็ สำคัญที่สุดคือการจัดสรรเวลา
อืม
อืม
อันนี้ก็ยากอยู่
เวลานี่สำคัญมากใช่เพราะว่าอย่างผมอะส่วนตัวแล้วผมเวลาเขียนเนี่ยผมจะไม่รอไฟอะ
ค่ะ
ไม่รอมีไฟในการเขียนแล้วนะแต่เราจะมีเวลาฟิกไว้เลยว่าเราจะเขียนเวลาเนี้ยถึงเวลาเนี้ยไม่ว่ายังไงเราก็ต้องออกงานให้ได้
อืม อืม อืม
เอ่อเราพอมันเป็นพอเราสร้างความเคยชินให้กับตัวเองมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องมารอไฟในการเขียน
ค่ะ อ๋อ
เอ่อเพราะว่าเราเหมือนประมาณว่าเราทำให้คุ้นชินกับมันจนเราสามารถแบบ
อ๋อ
อาศัยช่วงเวลาที่แบบว่าคิดพล็อตอะคิดอยู่ในหัวแต่เวลาเขียนเราลงมือเขียนได้เลยโดยที่แบบว่าเรามี
ค่ะ อืม
timeline timing ของเราที่เราจะเขียนอยู่แล้ว
อ๋อดีจังเลยค่ะเพราะว่าบางทีอ่ะหลิวรู้สึกว่าแบบบางคนอ่ะเขาต้องการไฟในการเขียนต้องการแบบสปิริตในการเขียน
อ่าใช่ครับ
แล้วช่วงแรกๆก็คือแบบไฟลุกโชติช่วงพุ่งทะยานเขียนถึงตีห้าหกโมงก็เขียนได้แต่ว่าหลังจากนั้นก็คือไฟมอดก็คือเข้าไหดองไปเลย
ใช่ครับ ใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่มันมันจะเป็นแบบนั้นคือเมื่อก่อนผมก็เป็นแต่คราวเนี้ยเราก็จะต้องมาตัดสินใจเราต้องตัดสินใจกับตัวเองมากกว่าคือ
<chuckles> ค่ะ อืม
ว่าเราเราจะต้องรับผิดชอบกับหน้าที่ของเราแล้วก็ รับผิดชอบกับความคาดคาดหวังของผู้ติดตามที่เขารอนิยายเราอยู่
อืม อืมเข้าใจค่ะเข้าใจงั้นแสดงว่าแบบช่วงท้องี้คุณพีเจแบบว่าทำยังไงให้ตัวเองแบบขึ้นมาได้มั้งคะ
อืม ใช่ ช่วงท้อเหรอ
ค่ะ
ช่วงท้อในลักษณะไหนล่ะถ้าสมมติว่าแบบท้อว่าตามอย่างเงี้ย
แบบว่าตัน ค่ะ
คือถ้าเราอย่างที่บอกว่าถ้าเราจัดสรรเวลาของเราให้มันชัดเจนในการเขียนแล้วรู้สึกว่าเรายังไงเราก็ต้องออกงานเขียนให้ได้อะ
ค่ะ
มันมันจะไม่มีคำว่าตันอยู่ในหัวเลยนะเพราะว่าอย่างทุกวันนี้ผมเขียนนิยายมาประมาณสี่สี่ห้าปีแล้วติดติดกันเลยทุกวันด้วยไม่มีวันหยุดไม่มีวันไหนที่หยุดเขียนนิยายเลย
อืม ค่ะ ค่ะ โหสุดยอด
คือถ้าวันไหนไม่อัพก็จะเหมือนจะต้องเขียนเผื่อไว้ในอีกวันหนึ่งเพื่อนี่
อ๋อ ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเออเรื่องตันมันไม่ใช่ปัญหาสำหรับเรานะพอเราทำทุกอย่างให้มันเป็นกิจวัตรกิจวัตรของเราเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
คือ ถ้าเราวางเนื้อเรื่องที่ดีพอแต่ระดับแรกคือเราต้องมีเนื้อเรื่องที่แน่นพอก่อน
อืม
ว่าเราเรามีเนื้อหาที่แบบว่าเราวางพล็อตไปแล้ว
ค่ะ
ว่าพล็อตเราจะต้องเดินไปทางเนี้ยแล้วในเรื่องของเส้นทางที่มันจะแยกขยายไปเนี่ยเราก็ค่อยมาจัดสรรเรื่องเวลาเราจัดการในส่วนนั้น
ค่ะ ค่ะ อาเอาไอ้พล็อตนั้นที่อยู่ในหัวออกมาให้ได้อย่างงี้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ ใช่เพราะว่าพล็อตจริงๆแล้วถ้าเราคิดพล็อตพล็อตหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มันก็สามารถแตกเป็นนิยายเป็นนิยายได้เป็นห้าตอนสิบตอนมันอยู่ที่การเรียบเรียงของเราอยู่ที่ว่าการวางรายละเอียดของเรา
อืม อืม อืมจริงค่ะจริงเรียกได้ว่าเวลานี่ก็เป็นส่วนสำคัญแล้วก็วินัยที่ต้องมีเลยอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ใช่เพราะลำพังทุกวันนี้เขียนนิยายนี่น่าจะวันหนึ่งเกินสิบสองชั่วโมงกัน
อุ๊ยสุดยอด <chuckles> เข้าใจค่ะเข้าใจเรียกได้ว่าถ้าใครที่จะมาเป็นนักเขียนนี่ก็ไม่ใช่อาชีพที่ง่ายๆเลยอยากจะเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม
เออ คือต้องต้องต้องยอมรับใช่คือเอาจริงๆเราเขียนเป็นงานอดิเรกก็ได้ไงแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจว่าเราจะเป็นนักเขียนนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องยอมรับก่อนว่ามันเป็นงานที่หนัก
อืมเข้าใจเข้าใจแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่กำลังเขียนอยู่ใช่ไหมคะ
อืม อ่า ใช่เป็นกำลังใจให้ทุกคนใช่
เราเราจะไม่รู้เลยว่าเราทำได้ไหมหรือว่าเราจะทำออกมาได้ดีไหมถ้าเราไม่เริ่มงี้ใช่ไหมคะ
ใช่
สุดยอดไปเลย
ใช่ อืม
ตบมือ <laughs> โอเคได้ค่ะเดี๋ยวยังไงอันนี้ก่อนที่จะจากกันไปสุดท้ายแล้วคุณ
ขอบคุณครับ
ฟรีเจมีอะไรจะฝากฝากแฟนนิยายที่ติดตามมาตลอดบ้างไหมคะแล้วก็แฟนนิยายใหม่ๆที่เขาตามไปจนถึง อีกเรื่องหนึ่งของคุณฟรีเจอะค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เพราะว่า ก็ดีใจที่มีคนติดตามแล้วก็เฝ้ารองานของเราในทุกๆวัน
อืม ค่ะ
คือบางทีก็เห็นคอมเมนต์ทุกๆวัน แล้วก็มีกำลังใจในการเขียนทุกวัน เพราะว่า
อืม
คอมเมนต์เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนักเขียนเหมือนกัน
เข้าใจค่ะ
อืม
เข้าใจกำลังใจอะเนาะ บางทีเราแบบว่าเหนื่อย เราเห็นคอมเมนต์เราก็ชื่นใจแล้ว
ใช่
โอเคค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากเรื่องอสูรข้ามฟ้าไว้ด้วยละกันครับผม
ได้ค่ะ ทั้งอสูรมังกรฟ้าเล้งซานแล้วก็อสูรข้ามฟ้าก็คือฝากไว้ในใจของทุกคนเลยนะคะแล้วก็สามารถถ้าใครสนใจอสูรมังกรฟ้าเล้งซานก็คือสามารถอ่านได้ในเว็บไซต์กวีบุ๊กได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากเลย
อสูรข้ามฟ้าก็เช่นกัน <laughs> ทั้งสองเรื่องเลย
อ๋อ ทั้งสองเรื่องเลยใช่ไหมคะเราจะไม่ทอดทิ้งกันไปไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค ได้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าคุณพีเจอยากจะมีอะไรส่งท้ายทิ้งท้ายให้อีกให้นักอ่านที่กำลังฟังอยู่ไหมคะ
อืม นักอ่านที่กำลังฟังอยู่ใช่ไหมครับก็จะบอกว่าเรา
ใช่ค่ะ
เราอ่ะมีความตั้งใจในการเขียนงานของเราในทุกๆวัน แล้วก็เราก็พยายามจัดสรรงานเขียนที่มีคุณภาพออกมาให้ได้
ค่ะ อืม
คือก็ยังไงก็ฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ
ค่ะ โอเค ได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณพีเจ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ถ้ายังไงก็ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าพูดอะไรผิดไปหรือว่าถ้าออกจากสคริปต์ยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ
ได้ครับ ไม่เป็นไร
ได้ค่ะ แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวถ้าโอกาสหน้ามีโอกาสอีกก็หวังว่าจะได้มาร่วมงานกันอีกนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ทั้งในด้านของนิยายหรือว่าในส่วนอื่นๆ อย่างการสัมภาษณ์หรือว่าอาจจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆพิเศษอะไรอย่างนี้ก็หวังว่าเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมีโอกาสได้พบเจอกันนะคะ
ยินดีครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ